สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนินนะครับผม อย่างเช่นที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไม้กวาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมครบ 99 เพชรนะครับผมโอเค สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับ ที่อยากได้นะครับ เจ้าไม้กวาดส่งท้ายฮาโลวีนอันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ กติกาง่ายๆนะครับผมกดติดตามช่องอนินนะครับ กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเม้น UID พร้อมกับลิงก์ Facebook ของทุกคนนะครับ เพื่อจะได้ให้ผมเข้าไปเช็คนะครับ ว่าทุกคนแชร์แล้วจริง ๆ นะครับผม โอเค นะครับ วันนี้นะครับขอให้ดูคลิปให้จบนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากนะครับ ว่าผมเล่น ID ไหนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ID ผมให้เลยละกันนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวกันก่อนเลยว่า ID ผม มีของอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ID ผมมีของอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวละครก่อนเลยนะครับ ID ผมก็ไม่ค่อยโหดหรอกครับ มีแค่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมมีประมาณนี้อ๋อก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไป add กันก่อนเลย ให้ทุกคนไป add นี่ครับผม ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ add มาเนาะ ต่อมานะครับ มาดูที่การแต่งตัวบ้างหรือว่าชุดนะครับ ว่าผมมีชุดอะไรบ้างครับ หัวขาวผมก็มีนี่ครับ หัวชมพูหูกระต่ายก็มีนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ หัวใหม่เนาะ นี่ครับผมคาบุกงคาบุกินะครับ นี่นะครับผมมารีวิวนะครับ ID ผมเองนะไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่าจะมารีวิว ID ของผมให้ดูนะครับผม เนี่ยชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ มีไม่ได้เยอะมากนะครับ พอมีนะครับ พอมีของแรกก็คือพอมีเนาะ กางเกงนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับมีประมาณนี้เนาะ ส่วนของรองเท้านะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ID ผมมีประมาณนี้เนาะนี่ก็ นี่ครับชุดนี่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครผู้หญิงของผมบ้างดีกว่า ผมไม่เคยได้เล่นตัวละครผู้หญิงนะ แต่ก็พอมีชุดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นะครับ นี่ครับมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากครับไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่หลายคนอาจจะมีเยอะกว่าผมนะนี่คือ ID หลักผมนะครับ คือ ID หลักของผมนะ ใครที่จะเล่นก็ add มาเลยนะครับวันนี้มารีวิว ID ให้ดูนะครับ เห็นคน มีคนถามมานะครับ มีคน inbox ถามมาด้วยว่าผมเล่น ID ไหนนะ โอเคนะครับผมเล่น ID นี้นะครับผมนี่ครับผม ผมเล่น ID นี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครกลับก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวไปดู skin ปืนกันบ้างดีกว่าเนาะว่าผมมี skin ปืนอะไรกันบ้างนะ นี่ ID ผมนะครับ มีนะครับนี่ นะครับผม M4A1 นะนี่ครับผม AK Dragon ก็มีนะครับ AK Dragon Level 4 นะครับ นี่ AK มังกรแดงครับผม AK มังกรขาวมี 24 วันเนาะ เนี่ยผมมีประมาณนี้เนาะนี่ครับผมM14 นะครับแล้วก็มีเป็นสกาไททันนะครับผม นี่ครับ XM8 นะครับผม อัคนะครับ AUG นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ดูเอาเนาะ ลูกซองนะครับนี่ครับM1014 นะครับสเปซนะครับแล้วก็มี ลูกซองควงนะครับ2 skin เนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับกระทงกระทะนะครับคาตานะนะครับผม ระเบิดไอวอลนะครับมีประมาณนี้ครับ ID ผม รับของไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมครับวันนี้ผมมาแจกนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ผมมาแจกนะครับก็คือแจกไม้กวาด 99 เพชรนั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้นะครับทำตามกติกากดติดตามช่องอนินกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมเสร็จแล้วเม้น UID พร้อมกับลิงก์ Facebook ของทุกคนนะครับเดี๋ยวจะไปสุ่มแจกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย